ทางจังหวัดศรีสะเกษมีการสนธิกำลังจู่โจมตรวจค้นเรือนจำเพื่อป้องกัน หรือว่าหยุดยั้งเครือข่ายยาเสพติดค่ะ โดยนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เปิดการจู่โจมกองกำลังผสมเข้าตรวจค้นเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษโดยมีตำรวจภูธรจังหวัดฝ่ายปกครอง กองร้อยอาสารักษาดินแดน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส และก็เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายรัฐบาลตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และก็ปลายทาง ต้องแก้ไขอย่างบูรณาการเน้นการมีส่วนร่วม เปิดเผยสู่การบุกจู่โจมในเรือนจำ เป็นการตัดช่องทางการติดต่อเรื่องของการซื้อขาย การลักลอบนำยาเสพติด ตลอดจนสิ่งของต้องห้ามเข้าภายในเรือนจำอย่างเด็ดขาด ซึ่งต้องเฝ้าระวังและก็จู่โจมตรวจค้นผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะหยุดยั้งหรือว่าทลายเครือข่ายที่อาจใส่เรือนจำในการที่จะกระทำความผิด โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นบอกว่าการแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และก็ปลายทาง นับว่าสำคัญหลาย ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษมีการสนธิกำลังร่วมปฏิบัติการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน ขยายผลจับกุมเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดอย่างเข้มข้นโดยประชาชนกะเชื่อมั่นและกะแจ้งข่าวให้กับทางราชการสู่การจับกุมพร้อมกับขยายผลจนหอดเครือข่ายใหญ่ๆในหลายพื้นที่นำกันค่ะ ในขณะที่นายอรรถสิทธิ์ทองแสงผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดเพิ่นก็บอกว่าทางเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษมีผู้ต้องขังรวมทั้งสิ้นตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อย คน เป็นผู้ชายอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก คน เป็นหญิง แปดสิบสี่ คน การจู่โจมตรวจค้นเรือนจำในเทื่อนี้ก็มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งหมด สี่ร้อย นาย เข้าจู่โจมตรวจค้นเรือนนอน และก็ซุ่มตรวจปัสสาวะผู้ต้องขังกว่า หนึ่งร้อย คน หรือว่าซุ่มตรวจอย่างน้อยร้อยละสิบก็บ่พบผู้กระทำผิดหรือว่าพบสารเสพติดแต่อย่างใดค่ะ